สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมมีรถเก๋งที่ต้องบอกเลยว่าเป็นรถเก๋งที่ขับสนุกรุ่นหนึ่งนะผมและที่สำคัญนะถ้าไทยที่ใช้งานในเมืองเป็นหลักนะผมคันนี้แนะนำมากเพราะว่าประหยัดน้ำมันคือแทบจะไม่ต้องใช้น้ำมันเลยดีกว่านะผมถ้าคุณใช้งานในเมืองนะวันนี้เราอยู่กับ BMW สามสามศูนย์ อี Model F สามสิบ นะครับผมเป็นรถปลั๊กอินไฮบริดนะคันนี้คือสามารถที่จะเสียบปลั๊กชาร์จแบตตอนกลางคืนแล้วก็เอามาใช้ตอนเช้าได้นะผมเป็นเทคโนโลยีที่ทาง BMW เขาบอกว่าขับสนุกแรงแล้วก็ประหยัดเชื้อเพลิงด้วยนะครับผมเจ้าตัวรถคันนี้เนี่ยเป็นรถปี สองพันสิบแปด นะผมมากับรหัสรุ่นสปอร์ตนะฮะ รหัสรุ่นสปอร์ตเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นรหัสรุ่นที่ขนาดเว็บ BMW Thailand นี่ยังไม่มีข้อมูลเลยนะฮะเป็นรุ่นที่แบบอยู่ในหลืบแบบว่าซ่อนเร้นมากนะครับผม รุ่น sport line นะผมมันจะแตกต่างอะไรกับรุ่นอื่นนะครับผมเดี๋ยวอธิบายให้ฟังในคลิปนี้นะครับไอ้เจ้าคันนี้เนี่ยวิ่งมา เก้าหมื่น กิโลนะครับผมในส่วนของราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับราคาถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวนะแล้วก็เลขไมล์ไม่เยอะด้วยปีก็ยังใหม่อยู่นะครับผมแต่เพียงแค่ว่าโมเดลของเขาครับเป็นโมเดลเก่านั่นเองนะครับผม เอฟ สามสิบ ก็คือมันยังมีกลิ่นอายของ BMW อยู่เนาะเออก็ยังดูน่าใช้อยู่นะผมอ่ะและทีนี้จะมีข้อมูลเรื่องของรหัสรุ่นย่อยนะครับสำหรับเจ้า สามสามศูนย์ อี โมเดล เอฟ สามสิบ เนี่ย โดยปกติแล้วเนี่ยที่เราหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเราจะเจอรุ่นอะไร Iconic รุ่น Luxury รุ่น M Sport เอ๊ะแล้วรุ่น Sport Line นี่มันมาจากไหนนะครับผมเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะผมโดยเจ้ารุ่น Sport Line เนี่ยเขาโผล่มาในช่วงปี สองพันสิบแปด นะครับผมหรือว่าเป็นรุ่นที่แบบประกอบในประเทศแล้วนะครับผมก็คือทีนี้มันจะมีอยู่ สี่ รุ่นย่อยแล้วก่อนหน้านี้มันมี สาม รุ่นย่อยนะผมอย่างที่บอกไปคือ Iconic Luxury และ M Sport ใช่ไหมแต่พอมาเป็นปีโมเดล สองพันสิบแปด เนี่ยจะมีรุ่นย่อยเพิ่มเข้ามารุ่นหนึ่งคือรุ่น Sport นะผมโดยเจ้ารุ่น Sport เนี่ยก็คือเอารุ่น Iconic นะครับผมหรือรุ่นเริ่มต้นเนี่ยนะเอามาเพิ่มออปชันเอามาใส่ฟังก์ชันให้มันดูน่าใช้มากยิ่งขึ้นนะผมโดยเจ้ารุ่น Sport Line เนี่ยสิ่งที่ได้เพิ่มจากรุ่น Iconic ก็คือ หนึ่ง เลยนะครับผมมี Paddle Shift นะก็จะมี Paddle Shift ที่ด้านหลังพวงมาลัยนะครับผมสามารถที่จะ shift เกียร์ได้นะครับอย่างที่สองกล้องมองภาพด้านหลังนะผมซึ่งในรุ่น Iconic ไม่มีนะฮะแต่ในรุ่น Sport Line จะมีนะผมอ่ะอันนี้คือความแตกต่างซึ่งเอามาใส่ในรุ่น Sport Line นะครับและทีนี้ไอ้รุ่น Sport Line มันต่างอะไรกับรุ่น Luxury ในรุ่น Luxury Line เนี่ยคุณจะได้ภายในสีน้ำตาลนะครับได้เบาะแบบ Luxury Seat นะครับผมมันจะเป็น Comfort Seat เนาะปีกเบาะจะไม่สูงเหมือนเจ้า Iconic เหมือนรุ่น Sport เหมือนรุ่น M Sport นะแล้วก็จอนะครับผมจอตรงกลางเนี่ยจะขนาด แปดจุดแปด นิ้วในรุ่น Luxury นะครับส่วนในรุ่น Sport จะขนาดแค่ หกจุดห้า นิ้วเท่านั้นนะครับผมอันนี้ก็คือในส่วนของความแตกต่างนะส่วนรุ่นท็อปสุดคือรุ่น M Sport อันนี้คือเราเห็นออปชันกันอยู่แล้วคือดูสังเกตง่ายๆภายนอกคือหลังคาสลูปนั่นเองครับผมอ่าอันนี้ก็คือข้อมูลสำหรับท่านใดที่กำลังมองหา สามสามศูนย์ อี เอฟ สามสิบ อยู่นะผมแล้วก็ต้องการดูรถต้องการรู้ข้อมูลรถนะผมเวลาเราไปดูรถจะได้ไม่พลาดรุ่นนะอ่าอันนี้ก็มาบอกกันนะครับผมอ่าทีนี้ ไอ้เจ้าคันนี้เนี่ยมันเป็นรถเพิ่งเข้านะครับมันเป็นรถเพิ่งเข้านะเดี๋ยวเราจะตามดูว่า สามสามศูนย์ อี รุ่น Sport Line เอฟ สามสิบ คันนี้ที่ผมจะมารีวิวให้ดูเนี่ยสภาพเป็นอย่างไรนะครับติดตามรับชมได้เลยครับ เจ้า บี เอ็ม นะครับคันนี้ก็คือซีรีส์สามนะครับผมแล้วก็ตัวถังเนี่ยเป็นรหัสโมเดล เอฟ สามสิบ เนาะหน้าตาดีไซน์ต่างๆนี้ก็คุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วนะผมก็จะเหมือนกับ สามสองศูนย์ ไอ สามสองศูนย์ ดี นะครับโดยเจ้า สามสามศูนย์ อี เนี่ยนะหน้าตาดีไซน์ของเขาก็จะไม่แตกต่างอะไรกันมากนะครับผมจะต่างกันที่ด้านข้างเท่านั้นเองซึ่งจะมีช่องเสียบไฟชาร์จแบตนะอ่ะด้านหน้าของเขานะเป็นไฟหน้าโคม แอล อี ดี นะครับผมมีไฟ Daytime Running นะครับตรงนี้ก็จะเป็นดีไซน์แบบเดียวกับรุ่นอื่นนะครับผมแต่ไม่มีระบบเปิดปิดอัตโนมัตินะครับตรงนี้ก็เพิ่มความสะดวกสบายกับผู้ใช้งานเนาะในส่วนของกันชนนะครับก็มี park sensor นะผมหรือเซ็นเซอร์กะระยะเวลาเราถอยเข้าซองนะผมหรือว่าเราออกจากซองต่างๆเนาะก็จะมีในส่วนของเซ็นเซอร์เพิ่มความปลอดภัยนะและคันนี้ดีขึ้นมาหน่อยนะครับผมก็คือมีกล้องมองหลังเนาะทำให้การใช้งานนะผมมันก็เพิ่มความปลอดภัยกับผู้ใช้งานแล้วก็ความสะดวกสบายในการถอยเข้าซองมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับอ่าแล้วก็ที่กันชนก็ยังไม่หมดนะยังมีเรื่องของไฟตัดหมอกนะครับผมนี่มีไฟตัดหมอกที่เป็น แอล อี ดี นะแล้วก็การดีไซน์ก็จะเป็น เอฟ สามสิบ Minor Change นะครับหรือว่า เอฟ สามสิบ แอล ซี ไอ นะครับผมดีไซน์ก็จะดูสวยๆเนาะในเรื่องของสีนะครับที่ผมเห็นอยู่ณตอนนี้เนี่ยสีก็จะมีเรื่องของสะเก็ดหินนะครับที่ฝากระโปรงที่กันชนหน้าเดี๋ยวทางให้สีว่าเราเก็บงานคลีนนิ่งให้ทั้งหมดนะครับผม มาด้านข้างนะครับล้อนี่ก็จะเป็นส่วนที่แตกต่างจากรุ่น Iconic อยู่เหมือนกันนะครับผมก็คือเจ้าตัว Sport Line เนี่ยจะได้ล้อขนาด สิบแปด นิ้วนะครับผมแล้วก็เป็นสี two-tone แบบนี้เป็นแบบ ห้า ก้านคู่นะผมซึ่งตัว Iconic เนี่ยก็จะเป็น ห้า ก้านแบบเดียวกันแต่ว่าไม่ได้ปัดเงานะครับผมมันจะเป็นสีอลอยสีเงินเงินทั่วไปนะครับผมซึ่งมันจะดูเฉยๆเนาะอันนี้ก็จะดูสปอร์ตมากขึ้นดูซิ่งมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมแล้วก็ชุดยางนะครับผมก็จะเป็นยาง run flat และหรือว่ายางนิรภัยนะผมเวลาเราขับเดินทางออกต่างจังหวัดเจอกิ่งไม้ตามเจอตะปูตามอย่างนี้ก็ยังสามารถที่จะขับต่อไปได้ขับหาร้านปะยางในความเร็วจำกัดนะอย่าขับเร็วนะฮะเมื่อโดนอะไรตามแล้วมันจะมีแจ้งเตือนอยู่ที่ระบบ iDrive นะผมหากแรงดันลมยางมันผิดพลาดนะครับผมหรือว่ามันเกิดมีความชำรุดเสียหายของยางนะผมมันก็จะระบบ iDrive ก็จะแจ้งเตือนนะครับก็เรื่องของความปลอดภัยต่างๆเนาะกระจกมองข้างพับเก็บไฟฟ้าไฟเลี้ยว แอล อี ดี นะแล้วก็มือจับก็จะมีในส่วนของระบบอัจฉริยะคือแตะปุ๊บรถล็อกแบบนี้นะผมเวลาเราเปิดเราก็เอามือสวมนะครับรถก็จะเปิดนะฮะอันนี้ก็คือในส่วนของความสะดวกสบายเนาะแล้วเฟรมกระจกนะครับก็จะเป็นสีดำแบบนี้เลยคือมันจะต่างกับรุ่น M รุ่น M เนี่ยเป็นสีดำเหมือนกันแต่ว่าเป็นดำแบบเงานะฮะมันจะดำเงาเป็นแบบ piano black อ่าเป็นดำเงาแบบดำ glossy อะไรอย่างนี้นะครับแต่ในรุ่น Sport Line เนี่ยเป็นสีดำแต่เป็นสีดำด้านนะครับผมนะดีไซน์ก็จะดูเท่ๆดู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 เข้มๆหน่อยนะครับผมและในส่วนด้านหน้านะครับตรงฝั่งซ้ายเนี่ยตรงเนี้ย มันจะมีช่องชาร์จไฟนะครับอยู่ทางฝั่งซ้ายนะครับผมก็เอาไว้ชาร์จไฟเวลาเราขับไปห้างสรรพสินค้านะครับผมสามารถเอาไปจอดในช่องจอดของรถไฟฟ้ารถ อี วี ที่สามารถเสียบชาร์จไฟได้นะผมคันนี้สามารถเข้าไปจอดได้นะผมจอดไม่ใช่จอดเฉยๆจอดแล้วชาร์จไฟด้วยนะครับผมก็จะได้จอดในช่องที่เป็นช่องรถ อี วี นั่นเองนะครับผมอันนี้ก็คือด้านข้างของเขานะเสาอากาศทรงครีบฉลามอันนี้คือดีไซน์ของเขาอยู่แล้วนะครับผมอันนี้ต้องมีนะสำหรับ BMW นะผมก็เป็นดีไซน์ของเขาเนาะและสีด้านข้างต้องบอกเลยว่าเงามากนะฮะสีเนี่ยด้านหน้ามีสะเก็ดหินเล็กน้อยนะครับส่วนด้านข้างนี่คือไม่มีริ้วรอยเลยอ่ะสีแบบเงา สวยนะครับผมเดี๋ยวเอามาขัดเคลือบลงน้ำยาเพิ่มเติมนี่จะเงากว่านี้อีกนะผมอันนี้คือสภาพเพิ่งเข้ามาเลยนะฮะอ่าก็จะประมาณนี้นะสำหรับด้านข้างนะครับโดยด้านท้ายนะครับของเจ้า บี เอ็ม สามสามศูนย์ อี คันนี้เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยในส่วนของไฟท้ายนะผมซึ่งจะเป็นไฟท้ายทรงที่เป็นแบบ แอล ซี ไอ แล้วของ บี เอ็ม Series สาม เอฟ สามสิบ นะครับผมไอ้เส้น แอล อี ดี เนี้ยมันจะมันจะเป็นเส้นที่ไม่ใช่เส้นตรงนะครับผมก่อนที่จะเป็น แอล ซี ไอ เนาะ แอล ซี ไอ แล้วเนี่ยมันจะมีการเล่นลวดลายด้านในนะผมก็จะดูสวยขึ้นนะฮะแล้วก็มีกล้องมองหลังนะครับในส่วนของความปลอดภัยนะครับกันชนมี park sensor นะครับผมช่วยในส่วนของการกะระยะถอยจอดนะครับแล้วก็ปลายท่อด้านซ้ายนะผมซึ่งปลายท่อเนี่ยจะเป็นแบบสองท่อออกมานะครับก็จะดูเท่นะครับผมตามสไตล์ BMW เนาะอ่าแล้วก็ดีไซน์ก็คือตามแบบฉบับของเขานะครับรูปทรงอะไรต่างๆก็จะโฉบเฉี่ยวนะครับผมในโมเดล เอฟ สามสิบ นะฮะในส่วนของสีเนี่ยก็จะมีเรื่องของรอยขนแมวนะครับผมที่ฝากระโปรงนะที่กันชนก็จะมีรอยขีดข่วนตรงนี้ตรงชายสำหรับการโหลดของขึ้นห้องสัมภาระนะผมมันอาจจะมีเรื่องของ มันน้ำหนักที่ยกขึ้นมาเนี่ยมันหนักใช่ไหมเราก็ต้องเอามาวางพักอยู่ตรงบ่านะครับมันก็เลยทำให้ตรงเนี้ยมันเป็นรอยขีดข่วนนะผมเดี๋ยวทางห้าสี่ว่าเราจัดการเก็บรายละเอียดให้ถัดมานะครับผมในเรื่องของการขนสัมภาระด้านท้ายเนี่ยก็ขนได้ค่อนข้างเยอะนะครับผมถึงด้านหลังเนี่ยจะเป็นพื้นที่ของแบตเตอรี่นะครับแต่เขาก็ดีไซน์ออกมาให้มันเป็นพื้นเรียบแบบแฟลตนะครับผมก็คือมันจะไม่มีตะปุ่มตะป่ำเหมือนแคมรี่อะไรอย่างนี้นะมันก็คือจะเรียบไปเลยนะครับก็สามารถที่จะวางกระเป๋าเดินทางกระเป๋าลากสัมภาระต่างๆเนี่ยสามารถวางได้อย่างจุใจเลยนะผมแล้วก็มีชุดปฐมพยาบาลฉุกเฉินอยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับก็คือเปิดขึ้นมาก็จะเจอนะผมในส่วนของชุดปฐมพยาบาลเนาะแล้วก็มีส่วนของตะข่ายยึดของนะครับสำหรับท่านใดที่ขนของอย่างแตงโมอย่างเงี้ยนะมันกลิ้งไปกลิ้งมาแล้วเวลาเราไปซื้อเนาะนี่เขาก็จะมีตาข่ายตัวนี้เอาไว้ให้คุณใช้งานนะผมเกาะยึดสัมภาระที่มันไม่สามารถที่จะวางเรียบไปกับพื้นได้นะครับผมป้องกันการกลิ้งไหลนั่นเองนะครับอันนี้ก็แถมให้เลยยังไม่ได้ใช้ด้วยนะฮะก็อยู่ด้านท้ายตรงนี้นะครับผมนี่ก็คือในส่วนของพื้นที่การวางของการแบกสัมภาระนะครับผมนะเดี๋ยวส่วนถัดไปเราตามไปดูด้านในครับ ถัดมานะครับผมในส่วนของภายในเนี่ยด้านในของเจ้า บี เอ็ม สามสามศูนย์ อี เอฟ สามสิบ นะครับผมก็การตกแต่งก็จะไม่ได้ต่างอะไรกับตัว สามสองศูนย์ ไอ หรือว่า สามสองศูนย์ ดี เนาะก็จะเป็นดีไซน์เดียวกันนะผมเพราะว่ามันคือตัวถังเดียวกันคือ เอฟ สามสิบ นั่นแหละเพียงแต่ว่าในรุ่น สามสามศูนย์ อี เนี่ยมันมีเครื่องยนต์ผสมกับตัวมอเตอร์ไฟฟ้าไงนะครับเป็นเป็นแบบ plug-in เนาะก็คือจะเป็นรุ่นย่อยที่แยกออกมานะครับผมทำให้ตัว เอฟ สามสิบ เนี่ยมันมีเครื่องยนต์ให้คุณเลือกถึง สาม แบบนะครับผมก็เพื่อที่ว่าลูกค้าท่านใดชื่นชอบแบบไหนก็จะได้เลือกแบบนั้นนะครับผมอ่ะทีนี้เรามาดูด้านในนะครับผมภายในของคันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าสภาพสวยมากๆนะครับผมในเรื่องของสภาพก่อนนะไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยแผงคอนโซลแผงประตูหรือว่าตัวเบาะเองเนี่ยสภาพคือเรียบร้อยเลยนะครับผมไม่มีรอยขาดรอยยับรอยชำรุดเสียหายนะครับผมสภาพพร้อมใช้งานมากๆนะครับผมในส่วนของฟังก์ชันของเจ้า Sport Line สามสามศูนย์ อี คันนี้ก็จะได้ในส่วนของ Paddle Shift นะครับผมก็จะมีแป้นเปลี่ยนเกียร์ที่ด้านหลังพวงมาลัยเนาะอันนี้ก็ถือว่า เป็นจุดเด่นนะครับผมเพราะว่าในรุ่น Luxury เองเนี่ยก็ไม่มีเหมือนกันนะครับผมมันจะมีแค่ในรุ่น M Sport นะครับในส่วนของ Paddle Shift เนาะแต่ในรุ่น Sport Line ที่เพิ่มเข้ามาในปี สองพันสิบแปด เนี่ยก็จะได้ Paddle Shift ตรงนี้มาด้วยนะครับผมก็ถือว่า โอเคเลยนะอ่าสำหรับเป็นทางเลือกให้กับผู้บริโภคนะครับผมนะตรงกลางก็จะเป็นหน้าจอ iDrive นะผมซึ่งหน้าจอตัวนี้เนี่ยขนาดไม่ใหญ่นะครับผมก็จะเป็นขนาด หกจุดห้า นิ้วเนาะซึ่งขนาดมันค่อนข้างเล็กแหละนะครับฟังก์ชันต่างๆก็จะไม่ได้เป็น iDrive แบบเต็มระบบนะฮะแผนที่นำทางไม่มีนะครับผมแต่ว่าเขาก็มีในส่วนของระบบแจ้งเตือนนะครับระบบ เรียกเข้าศูนย์อะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีให้นะครับผมแล้วสามารถดูประวัติการเข้าศูนย์ได้ด้วยนะผมเพราะว่าเขาเป็นระบบ iDrive ไงตรงนี้ถือว่าเป็นข้อดีของ บี เอ็ม เนาะเวลาเราไปเลือกซื้อรถ บี เอ็ม เนี่ย คุณสามารถเข้ามาดู history ของเขาได้นะครับก็คือเราสามารถดูเรื่องของประวัติ service นะเนี่ยอย่างคันนี้เนี่ย service ครั้งแรกคือแปดกิโลก็คือตอนป้ายแดงเนาะอันนี้คือเขาก็เป็นการ test ระบบของเขานะก่อนส่งมอบนะครับผมไล่มาจนถึงเลขไมล์ที่ เก้าหมื่นสามพัน กิโลนะครับผมเมื่อเดือนสองปี สองพันยี่สิบสาม ก็คือเดือนสองของปีนี้นะครับก็เพิ่งเข้าศูนย์ไปที่ เก้าหมื่นสามพัน กิโล และตอนนี้เนี่ยรถใช้งานมา เก้าหมื่นเก้าพัน กิโลนะครับผมซึ่งก็เป็นระยะที่ใช้งานทั่วไปนะครับไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะผมอันนี้ก็เป็นระบบที่เขาให้มานะครับซึ่งตรงนี้มันดีนะครับผมทำให้ ผู้ซื้อที่เป็นรถมือสองเนี่ยสามารถที่จะดูประวัติได้แล้วสามารถเข้าไปดูได้ด้วยว่าเขา service อะไรเนี่ยอย่างคันนี้เมื่อเดือนสองเนี่ยเขาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับผมแล้วก็เช็คสถานะตัวรถทุกระบบเลยนะครับผมเปลี่ยน microfilter นะครับผมอ่าเปลี่ยน spark plug ก็คือตัวปลั๊กของระบบไฮบริดนะนะเขาก็เปลี่ยนให้นะครับผมเนี่ยเขาจะมีการ service อะไรพวกนี้นะครับก็ถือว่าโอเคเลยเนี่ยคันนี้ดูแลดีมากนะครับผมอันนี้คือในส่วนของระบบเครื่องเล่นของเขานะถัดลงมาก็จะเป็นชุดแอร์เครื่องปรับอากาศนะครับเป็นแบบ Dual Zone แยกอุณหภูมิซ้ายขวาเป็นแบบระบบอัตโนมัตินะครับก็สามารถที่จะกด auto ได้นี่คือใช้งานกันทั่วไปอยู่แล้วไม่มีอะไรนะครับลงมาก็เป็นคันเกียร์ เกียร์ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเกียร์ของ แซด เอฟ แปด Speed นะครับผมก็จะเป็นเกียร์ Steptronic ของ บี เอ็ม ดับเบิลยู ใช้ในซีรีส์สาม ซีรีส์ห้า ใช้ในซีรีส์เจ็ด ใช้ในรถแพงๆของเขาก็มีนะครับผมเป็นเกียร์ที่นิยมใช้กันหลายๆรุ่นของ บี เอ็ม ดับเบิลยู เลยนะฮะแล้วก็มีโหมดการขับขี่คุณเลือกนะครับก็จะมี Sport Sport Plus Comfort และก็ Eco นะครับผมอ่าถ้าคุณเลือกในโหมดของสปอร์ตเนี่ยอัตราการเร่งศูนย์ถึงร้อยของเจ้ารถยนต์คันนี้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หกจุดสี่ วินาที ซึ่งแม่งทำได้ไวมากเลยนะ หกจุดสี่ วินี่คือแบบเหยียบทีนี่กระชากออกไปเลยอ่ะ คือเร็วนะเออสำหรับรถบ้านๆแบบนี้นะครับผมมาแต่ก็มีข้อแม้คือต้องเลือกโหมดสปอร์ตเท่านั้นนะครับถ้าเลือกโหมดอื่นก็จะไม่ถึงนะนะลงมาก็จะมีปุ่มที่มันพิเศษกว่ารุ่นอื่นก็คือ e-drive นะครับในปุ่ม e-drive เนี่ย มันจะเกี่ยวกับระบบไฮบริดนะครับผมซึ่งจะมีให้คุณเลือกสามโหมดก็คือมี Auto e-drive นะครับก็จะเป็นการ ใช้พลังงานแบบอัตโนมัตินะครับผมก็คือ Auto นั่นแหละนะ Auto e-drive อันที่สองคือ Max e-drive Max e-drive ก็คือใช้ไฟฟ้าอย่างเดียวนะครับถ้าคุณชาร์จแบตเต็มจากบ้านขับไปที่ทำงานในระยะทางเนี่ยไม่เกินสามสิบกิโลเมตรนะครับก็ใช้ Max e-drive ก็ได้นะครับผมคุณก็ไม่ต้องใช้น้ำมันเลยนะผมพอไปถึงที่ทำงานคุณก็ชาร์จแล้วคุณก็ขับกลับบ้านโดยใช้ Max e-drive คือน้ำมันแทบจะไม่ได้ใช้เลยนะแทบจะเป็นรถ อี วี เลยนะ เออก็ดีนะนี่คือในส่วนของ e-drive แล้วก็อีกอันนึงอันที่สามเนี่ยก็คือโหมด Save โหมดนี้มันเอาไว้สำหรับ เก็บพลังงานเพื่อเวลาเราจะขับเข้าหมู่บ้านเงี้ยไม่อยากให้มันมีเสียงรบกวนใช่ไหมแล้วก็ save แบตเตอรี่เอาไว้นะครับพอไปถึงหน้าหมู่บ้านปุ๊บเราก็เปลี่ยนเป็นโหมด Max e-drive ก็คือจะขับด้วยระบบไฟฟ้าเสียงเครื่องยนต์จะไม่มีเลยนะครับผมอันนี้ก็คือโหมดการใช้งานต่างๆนะครับของเจ้าตัว Plug-in Hybrid ของ Series สามนั่นเองนะครับทีนี้ด้านซ้ายนะครับด้านซ้ายของเกียร์เนี่ยก็จะเป็น controller controller คือควบคุมควบคุมหน้าจอตรงนี้ นะครับผมไอ้ที่ผมทำให้ดูอะนะเนี่ยก็คือควบคุมผ่านตรงนี้เพราะว่า หน้าปัดหรือว่าหน้าวิทยุเนี่ยมันสัมผัสไม่ได้นะครับมันจะเป็นแบบหน้าจอแสดงผลเฉยๆมันจะไม่มี touch screen นะเวลาเราควบคุมเราต้องควบคุมผ่าน controller ตรงนี้นะครับผมใช้งานแรกๆอาจจะไม่ค่อยชินนะครับก็ฝึกการใช้งานไปสักครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งก็คุณชินแล้วนะครับผมมันไม่ได้ยากอะไรเนาะอ่าทีนี้นะมาตรวัดเนี่ยมาตรวัดเรือนไมล์นะเป็นแบบเข็มนะครับเป็นเข็มสี่วงนะครับผมก็จะมีวัดความเร็ววัดรอบนะฮะเชื้อเพลิงแล้วก็อุณหภูมินะครับผมส่วนด้านล่างเนี่ยจะเป็นหน้าจอนะครับเป็นหน้าจอดิจิตอลนะก็บอกข้อมูลเกี่ยวกับเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับอุณหภูมิภายนอกนะครับผมระยะทางแล้วก็ในส่วนของ trip A trip B ต่างๆนะครับผมก็จะอยู่ด้านล่างตรงนี้เลยแล้วก็ไฟสถานะเกี่ยวกับความผิดปกติก็ขึ้นแสดงปกติอยู่แล้วเป็นไฟสีส้มๆแดงๆนะครับก็อยู่ตรงด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยนะก็จะประมาณนี้นะครับผมนะตัวเบาะนะครับตัวเบาะเนี่ยของรุ่นสปอร์ตนะครับก็จะเป็นเบาะสีแดง เนาะเป็นเบาะสีแดงสวยเลยนะครับผมปีกเบาะจะสูงนะครับเพราะว่ามันเป็นรุ่นสปอร์ตนะผมในรุ่นที่ใช้เบาะแบบสปอร์ตเนี่ยก็จะมีอยู่สามรุ่นนะครับก็คือจะมี Iconic มี Sport Line แล้วก็ M Sport นะครับผมซึ่งแน่นอนว่าเบาะแบบนี้ก็มีอยู่ในรุ่นท็อปอย่าง M Sport เหมือนกันนะครับผมเวลาเรานั่งเนี่ยมันก็จะกระชับลำตัวกระชับต้นขานะผมเพราะว่าปีกมันสูงเนาะมันจะโอบรัดกับเอวของเราโอบรัดกับต้นขาของเราทำให้การขับขี่เนี่ยมันทะมัดทะแมงเพิ่มความปลอดภัยกับผู้ใช้งานนะครับผมแล้วก็ตัวฐานรองนั่งสามารถที่จะยืดออกไปได้นะครับหัวหมอนปรับดันหัวได้นะครับตรงนี้เนี่ยมันช่วยทำให้การนั่งอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ตามสรีระของแต่ละท่านได้อย่างโอเคเลยอ่ะเนาะบางท่านแบบ กลัวว่าเบาะมันมันเล็กไปใช่ไหมฐานเบาะเนี่ยเวลาเรานั่งมันเล็กไปเราก็ปรับยืดออกมาได้หรือว่าหัวหมอนมันดันหัวเราเกินไปเราก็ปรับให้มันหลบได้นะครับมันก็ช่วยทำให้การใช้งานเนี่ยมันใช้งานได้ง่ายยิ่งขึ้นแล้วก็สนุกสนานยิ่งขึ้นนะครับผมในส่วนของการปรับเบาะนี้ต้องบอกเลยว่าหลายๆท่านซีเรียสมากนะครับผมอันนี้ก็ปรับได้ละเอียดดีนะครับเป็นเบาะไฟฟ้าด้วยนะก็จะประมาณนี้ สำหรับด้านหน้านะครับผมเดี๋ยวเราไปดูเบาะแถวหลังนะครับว่าซีรีส์สามเนี่ยรถไซส์เก๋งเล็กนะครับเก๋งประมาณ C segment เนี่ยนั่งแล้วเป็นยังไงนะครับตามเลยครับ เรามาต่อที่พื้นที่การนั่งโดยสารแถวที่สองนะครับผมคือด้านหลังเนี่ยต้องบอกเลยว่ากว้างนะเห็นไหมหัวเข่ายังไม่ชิดกับเบาะด้านหน้าเลยอ่ะเห็นไหมมันกว้างแล้วเท้าของเราสามารถที่จะไปวางใต้เบาะคู่หน้าได้ด้วยเพราะว่า ฐานเบาะเนี่ยมันยกสูงขึ้นมาเนาะมันก็ทำให้เท้าเราสามารถลอดได้นะครับผมเนี่ยท่านั่งก็จะประมาณนี้ตัวเบาะเนี่ย ฐานรองนั่งมันก็จะ slope ลงไปด้านหลังนะผมเวลาเรานั่งก็จะเหมือนกับเราทิ้งตัวไปข้างหลังเนาะมันทำให้พื้นที่ขาเนี่ยมีเหลือนะผมและรวมถึงพื้นที่ศีรษะซึ่งก็มีให้เหลือเล็กน้อยนะครับผมไม่ได้เยอะมากนะผมแต่ก็ภาพรวมก็คือนั่งโดยสารได้อย่างสบายนะครับผมหัวเข่าไม่ติดหัวไม่โขกก็โอเคแล้วนะครับผมเพียงแต่ว่าเบาะเนี่ยมันก็จะนั่งแล้วก็ไม่ได้รู้สึกสบายอะไรนะ ไม่ได้รู้สึกสบายเลยนะสำหรับตัวผมนะอ่าสำหรับคนอื่นอาจจะสบายก็ได้อันนี้ไม่รู้นะครับผมแต่ส่วนตัวผมเนี่ยคือนั่งแล้วรู้สึกว่า มันไม่สบายอ่ะมันไม่ถนัดอ่ะเนาะเบาะมันเล็กไปนะครับเบาะมันเล็กไปแล้วก็พนักพิงอะไรองศาอะไรมันก็ทำแบบชันเกินไปนะครับผมก็จะประมาณนี้เนาะแล้วก็ฟังก์ชันที่ให้มามีอะไรบ้างนี่ที่วางแขน ที่วางแก้วน้ำนะครับผมมีช่องแอร์ด้านหลังมี outlet หนึ่งช่องนะครับผมที่อยู่ด้านล่างเนาะอ่าตรงนี้ก็เป็นอุโมงค์นะครับเป็นอุโมงค์เพลาอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเป็นรถขับหลังนะครับมันก็ต้องมีอุโมงค์เพลาเนาะมันก็ทำให้พื้นที่ด้านหลังเนี่ยมันไม่ได้เป็นแฟลตหรือว่าเชื่อมต่อกันนะผมมันก็จะมีอุโมงค์เนี่ยคั่นกลางไว้นะครับผมมือจับการตกแต่งก็เป็นสแตนเลสสีเงินนะครับผมแล้วก็ที่พักแขนก็เป็นหนังสีแดงเนาะก็ดูเท่ดีนะครับผมม่านข้างไม่มีนะ ม่านด้านข้างเนี่ยจะมีอยู่ใน Luxury Line นะ ในรุ่น Iconic ในรุ่น Sport ไม่มีนะครับผมสำหรับม่านด้านข้างนะผมอันนี้ก็ไปหาอุปกรณ์มาใส่เอาเองแล้วกันถ้าต้องการนะอ่าแต่ว่าม่านหลังเขามีนะครับเป็นม่านหลังไฟฟ้าอันนี้เขามีให้นะครับผมก็จะประมาณนี้สำหรับพื้นที่การนั่งโดยสารนะครับผมคุณก็ลองตัดสินใจดูแล้วกันถ้าซื้อรถคันนี้ไปแล้วไปนั่งกันสามคนสี่คนเดินทางพ่อแม่ลูกไปเที่ยวนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมสูงหนึ่งร้อยแปดสิบห้านะสำหรับตัวผมนะเนี่ยก็จะมีพื้นที่ให้เหลือเนี่ยก็ลองตัดสินใจดูแล้วกันเนาะอ่ะหรือว่ามาทดลองนั่งเองก็ได้นะครับไม่ว่ากันนะเดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์ต่อครับ สำหรับเจ้า BMW สาม สาม ศูนย์ อี คันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ผสมกับตัวมอเตอร์ไฟฟ้านะครับผมก็จะมีในส่วนของแบตเตอรี่ที่อยู่ด้านท้ายนะที่บอกไปเมื่อตอนที่เราพาไปดูห้องสัมภาระใช่ไหมอ่าก็คือจะเป็นเครื่องยนต์นะครับแล้วก็มอเตอร์ไฟฟ้านะครับแล้วก็จะเป็นเกียร์ แซด เอฟ ซึ่งมันจะทำลักษณะแบบแซนด์วิชนะครับผมมีมอเตอร์คั่นกลางเอาไว้นะครับพละกำลังรวมเนี่ยอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบสอง แรงม้านะผมซึ่งก็ถือว่าเยอะมากๆนะผมแล้วก็ถ้าคุณใช้ในโหมดสปอร์ตเนี่ยอัตราการเร่งศูนย์ถึงร้อยอยู่ที่ หกจุดสี่ วินาทีเท่านั้น ซึ่งมันเร็วมากๆเลยนะสำหรับรถซีดานครอบครัวแบบนี้นะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับระบบ e-drive นะครับซึ่งถ้าคุณชาร์จแบตเต็มนะฮะแล้วก็ขับด้วยระบบไฟฟ้าหรือว่า Max e-drive เนี่ยก็สามารถที่จะขับเดินทางในระยะทางเนี่ยไม่เกิน สามสิบ กิโลเมตรนะครับผมโดยที่ไม่ต้องใช้น้ำมันเลยนะครับผมและความเร็วต้องบอกเลยว่าเขารองรับถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงสำหรับตัวมอเตอร์ตัวนี้ เพราะว่ามอเตอร์เนี่ยจะมีขนาดที่ใหญ่กว่าตัว Active Hybrid สามนะตัวแรงของหลาย ๆ ท่านเลยใช่ไหม Active Hybrid สามเนี่ยมันจะมาพร้อมเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ วี หก กับมอเตอร์ไฟฟ้าใช่ไหมแต่ในรุ่นนี้เนี่ยมันมาพร้อมกับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ซึ่งเป็นเครื่องยนต์เดียวกับตัว สามสองศูนย์ ไอ นะครับที่เป็นเครื่องยนต์เบนซินเนาะพละกำลังก็ หนึ่งร้อยแปดสิบ กว่าแรงม้านะครับผมซึ่งมันก็ต่างกันเยอะอยู่ในส่วนของเครื่องยนต์เนาะแต่คันนี้เนี่ยจะได้เปรียบเรื่องของมอเตอร์นะครับเพราะว่าในส่วนของมอเตอร์ของเขาเนี่ยพละกำลังของมอเตอร์อย่างเดียวอยู่ที่ แปดสิบแปด แรงม้า ซึ่งมันก็ใหญ่กว่าเยอะเลยนะครับผมทำให้การขับขี่ด้วยระบบไฟฟ้าเนี่ยมันสามารถที่จะใช้ความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรได้นะครับก็ถือว่าโอเคเลยนะอันนี้ก็คือในส่วนของ ตัวเครื่องยนต์และระบบมอเตอร์ไฮบริดของเขานะครับผมถัดมาในเรื่องของโครงสร้างนะครับคันนี้โครงสร้างสวยนะครับผมรถเนี่ยไม่เคยมีการชนมีการเฉี่ยวเลยนะครับมีเพียงแค่รอยสะเก็ดหินรอยขนแมวรอยขีดข่วนเล็กๆเท่านั้นเองนะครับผมซึ่งท่านใดเนี่ยที่กำลังหารถสวยๆแบบนี้อยู่เนี่ยไม่อยากให้พลาดเลยนะครับคันนี้ได้บอกเลยว่าสภาพดีมากๆแล้ววิ่งมาไม่เยอะวิ่งมา เก้าหมื่นเก้าพัน กิโลนะครับแล้วก็เช็คศูนย์ตลอดด้วยประวัติการเข้าศูนย์เนี่ยก็ดูในระบบ iDrive ก็ได้หรือว่าจะไปดูที่ศูนย์บริการก็ได้นะครับผมอันนี้ก็ถือว่าเป็นรถที่สภาพสมบูรณ์มากๆคันหนึ่งเลยนะครับผมขับดีด้วยนะผมได้ไปขับมาแล้วอัตราการเร่งต่างๆคือดีมากๆขับสนุกมากๆยิ่งขับในโหมดสปอร์ตยิ่งได้เล่น Paddle Shift ด้วยแล้วโอ้โหมันตอบโจทย์ในการขับขี่ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับผมอ่ามันก็เหมาะกับสำหรับลูกค้าที่ ชอบการขับรถเนาะอ่าแต่ถ้าไม่ชอบชอบนั่งโดยสารมันก็อาจจะไม่ตอบโจทย์นะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่คุณลูกค้าหรือท่านผู้ชมควรจะทราบเอาไว้นะครับถ้าคุณใช้งานแบบเดินทางออกต่างจังหวัดบ่อยๆนะครับคันนี้เนี่ยไม่ได้ประหยัดนะ อ่าคันนี้ไม่ได้ประหยัดนะประหยัดสู้ตัวดีเซลไม่ได้ด้วยซ้ำนะครับผมเพราะอะไรอ่าเดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะครับตัว สามสามศูนย์ อี เนี่ยมันเป็นเครื่องยนต์กับมอเตอร์ก็จริงนะผมแต่เหมาะกับการใช้งานในเมืองมากกว่านะผมเพราะว่าเวลาเราขับออกต่างจังหวัดเนี่ย เขาจะใช้พลังงานแบตเตอรี่จนหมดนะครับผมซึ่งเมื่อแบตเตอรี่มันหมดกำลังไฟเครื่องยนต์จะเป็นการทำงานหลักเครื่องยนต์อย่างเดียวก็เหมือนกับเราขับเครื่องยนต์เบนซินอย่างเดียวนั่นแหละนะครับก็เลยทำให้การบริโภคน้ำมันเนี่ยมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับเครื่องยนต์เบนซินทั่วไปใช่ไหม แต่ว่าสลับกันถ้าเป็นเครื่องดีเซลล่ะอ่ะเครื่องดีเซลเนี่ยถ้าใช้งานในเมืองอาจจะเสียเปรียบเพราะว่ารถติดบ่อยขยับนิดๆหน่อยๆเองมันทำให้การกินน้ำมันของเครื่องยนต์มันมากขึ้นนะครับตัวนี้มันก็จะช่วยในเรื่องของ ปัญหาตรงนั้นนะผมคือใช้ระบบไฟฟ้าในการขับเคลื่อนในระยะสั้นๆนะแต่ดีเซลเนี่ยมันจะได้เปรียบการเดินทางไกลนะครับผมเพราะว่าเดินทางไกลของเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยเมื่อมันอยู่ในช่วงลอยตัวนะผมเครื่องยนต์มันทำงานไม่หนักรอบเครื่องมันอยู่ที่ประมาณพันกว่ารอบนะครับมันก็เลยประหยัดน้ำมันเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรก็เคยทำได้มาแล้วนะครับผมอันนี้คือเป็นข้อมูลที่ท่านผู้ชมควรจะทราบเอาไว้นะครับสำหรับ เครื่องยนต์นะบางท่านมองว่าเออปลั๊กอินไฮบริดมันดูแล้วประหยัดกว่าจริงๆแล้วถ้าคุณขับออกต่างจังหวัดเนี่ยไม่ได้ประหยัดเลยนะครับผมก็บอกให้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจไว้ละกันนะครับก็จะประมาณนี้สำหรับเครื่องยนต์และโครงสร้างนะครับผมก็สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับผมก็สามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า นะครับผมและช่วงนี้เรามีโปรโมชั่นแคมเปญดีๆด้วยนะครับดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นานสูงสุด แปดสิบสี่ งวดก็ไม่อยากให้คุณพลาดกันนะผมก็โทรมาสอบถามหรือว่าจะแวะมาชมตัวรถคันจริงมาทดลองขับคันจริงก็ได้ที่โชว์รูมให้สิวัฒน์ถนนราชพฤกษ์เปิดบริการทุกวันนะฮะ แปดโมงถึงหนึ่งทุ่มนะผมไม่มีวันหยุดนักขัตฤกษ์ด้วยนะฮะท่านใดที่สะดวกก็เชิญแวะเข้ามาได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะผมก๊อฟห้าสิวัตก็ขอฝากเจ้าคันนี้ไว้หนึ่งคันนะผมสำหรับเจ้า บี เอ็ม สามสามศูนย์ อี เอฟ สามสิบ Sport Line นะครับผมก็เป็นรถที่สวยนะวิ่งมาไม่เยอะด้วยแล้วก็ราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผมสนใจก็ ทักเข้ามาแวะเข้ามานะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก๊อฟห้าสิบวัตก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ